เข้าดู
เราจะไปตาม
เอ้ยแต่ของผมนะ
ครับ
ผมจะไม่เน้นอะไรที่มัน จะไม่เน้นอะไรที่มันไม่เป็นธรรมชาติ
อือฮึป้าเปิดแมสให้หน่อย
เอาได้ได้
เดี๋ยวคุณเราจะไปตามคุณอุดมนะครับ ท่านจะพาไปดู
ห้องประชุม
ห้องประชุมนะครับผม นี่ผมยังไม่ได้ใช้พาเสียนนะฮะเพราะว่าผมเกรงใจป้านะครับ ว่าเอ๊ะเขาจะรับเราได้ไหมครสมาแอล
<laughs>
บางบุญนาคนะครับ
ได้เดี๋ยวพาชม บางคนเห็นแล้วนึกไม่ถึงว่าเฮ้ยมันทำไมต้องทำอย่างนี้วะ
ครับ อ๋อฮะ
คนมันชอบอะเนาะ
ครับ
มันก็ต้องทำแต่ modern สักหน่อย
มองไม่ออกมองไม่ออก
ใช่
อ่า
ให้อยู่
โอ้โห
ข้างนอกนี่ ให้ แล้วห้องนอน
โอ้ย
ห้องนอนนะที่บ้านนะเห็นไหม
อืมครับ
เพราะข้างหน้าน่ะมันจะเป็นอีกแบบนึงเลย
ใช่
แต่ถ้าคุณก้าวเข้าไปเปิดประตูเข้าไปมันก็จะเป็นอีกอารมณ์นึง
โอ้โห multiverse
มันมีสองอารมณ์อยู่ที่คุณขึ้นไปอย่างเนี้ยเนี่ยคุณเห็นเนี่ยอ่ะเนี่ยของผมนะเดี๋ยวคุณจะเห็นอารมณ์
โอ้ ครับ
ข้างในห้องผมนะเดี๋ยวเขาเปิดไป
ครับ โอ้โห
ข้างนอกเป็นกระจกเป็นอะไรคุณเข้ามาดูของผมนี่ห้องครัวเนี่ยดู
เออ อ่าฮะ
นี่เป็นไม้เหลือใช้ทางนั้นพวกนี้นะไม้เหลือใช้ทั้งนั้นเนี่ย
อือฮึครับ ครับ
นี่มาจากโรงน้ำแข็ง
อื
ไม้เหลือใช้ทั้งนั้นโอ้
ม ครับ
อันนั้นจะหลุดเลยฮะเดี๋ยวต้องดูหน่อย เพราะไอ้ไม้ที่มาจากโรงน้ำแข็งมันจะมีจุดด้อย
<laughs> อืม
จุดไม่ดีอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
เขาจะเป็นไม้ที่มีความเค็มอยู่ในตัว
อืมอืม
ใช่ไหมพอเค็มในตัวเนี่ยพวกตะปูสกรูน็อตเนี่ยมันจะกัดแล้วมันจะกร่อนง่าย
ครับ อ่าฮะอ๋อครับ
นะ แต่ ถ้าเรานึกถึงว่ามันถูกเนี่ยบ้านหลังเราสร้างเป็นหมื่น
อืม อืม
นะแต่บางคนแม่งถ้าไปซื้อไม้ใหม่มานะมึงต้องสร้างเป็นแสน
เออ อืม
แล้วเราเก็บวัสดุเหลือใช้อย่างเงี้ยแล้ว
ครับ
มันจะเห็นร่องรอยของเขาเห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวจะแทงตัวจะถูกหวยนะทำไมลุงผมอ่ะทำไมจะถูกหวย
<laughs>
นี่ คุณจะถูกหวยแล้วคุณสังเกตดีๆแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นจะมีหมายเลขของเขาเนี่ยทุกแผ่นเนี่ย
เออ โอ้ย เฮ้ย
ไอ้4 7 เห็นไหมนั่นนะตัว
เอ้ยเอ้ย ใช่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 
ถ้าคุณซื้อหมดนี่นะคุณถูกหวยแน่นอน
ครับ
คุณเห็นไหมเนี่ยตัวเลขอ่ะเพราะอะไร
ครับ มันเป็นเลขอะไรป๊า
ตัวเลขที่มันประจำบล็อกของเขาไง
อืม
เพราะว่าตรงนี้จะต้องเป็นตัวเลขนี้ตัวนี้เป็นบล็อกนี้ตัวเลขนี้มันปิดซองน้ำแข็งเข้าใจป่ะมันจะมีตัวเลขที่ประจำซองน้ำแข็งเขา
อืม อ๋อ
แล้วถ้าผมอยากจะทำให้มันใหม่นะ
อืม
ผมเอาเข้าเครื่องรีดปุ๊บ
อืม
ตัวเลขหายมา
หาย
ประวัติหายมาความเป็นมาหายหมดเลยไม่มีเรื่องเล่า
หาย หายอีก นี่กลิ่นไม้นะป้าโอ้โหมันได้ความอโรมามากๆเออ
ใช่ใช่เนี่ยอันนี้ก็ไม้ลงน้ำแข็งเห็นไหมเนี่ย
อือฮึ
อันนี้ก็อะไรลงสี อันนี้กระเพาะหัวกระเพาะนะแต่ถ้าเรามาทำงี้มันก็จะเป็นรูปอย่างเงี้ย
ผสมผสานมาก ครับ
นี่หัวกระเพาะลงสี
อืม
นะเนี่ยทุกอย่างก็เกิดจากอารมณ์ที่อยากทำอะไรเท่านั้นน่ะเนาะ
ครับ แม่จ้าง โอ้ ย ครับ
มันคนเรามันมีอารมณ์อยู่ใน
เออมันมีอารมณ์อ่ะ
อารมณ์ศิลป์นะไม่ใช่อารมณ์อย่างอื่น
เออ เออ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 
อารมณ์ศิลป์นะ แล้วเราก็จะทำได้เท่านั้นน่ะ
เออเออ
ก็ใส่ไป
ครับ
คนอื่นบอกไม่สวย
เออ
ไม่รู้มันสวยไม่สวยไม่รู้
ใช่
แต่กูสวยของกูอ่ะ
มันอยู่ที่รสนิยมอ่ะ
ใช่มันเราชอบของเราอ่ะ
รสนิยมสอนไม่ได้ปะอ่า
ใช่ใช่เห็นไหมเนี่ยได้พอได้อะไรมาเราก็มาเก็บเนี่ยอย่างเงี้ยเพี้ยนเราก็มาทำของเรา
อ่า ครับ คือมันคนละเรื่องเลยดูป้าเดี๋ยวบาอะไร
มันคนละเรื่องผมให้มันแตกต่างให้คุณเห็นอะไรให้มันแตกต่างแค่นี้แค่นี้เนี่ยแค่นี้เนี่ยใช่ไหม
เออ
ผมอยากทำอะไรให้แค่เส้นผ่าเนี่ยแล้วให้มันแตกต่างมามองอารมณ์เอ้ยอารมณ์ไทยๆเว้ย
เออ เออ ครับ เออ เออเออ
มามองนี่เอ้ย อารมณ์แบบศิลปะเว้ยเฮ้ยของใช่ไหม
ใช่
มันเป็นอารมณ์หลายอารมณ์
เออ
นะแต่ถามว่าที่เวลาผมทำผมต้องใช้แบบนี้ไหมต้องใช้อารมณ์ทำไหมต้องใช้นะครับต้องคิดเฮ้ยอยากจะ
เออ ครับ อืม
อยู่อย่างนี้ก็อยากให้เป็นอารมณ์อย่างนี้เว้ยเฮ้ยอยู่อย่างนี้ก็อยากให้เป็นอารมณ์อย่างนี้เว้ยแล้วเผอิญวัตถุเรามี
ครับ อืม ครับ
ถ้าวัตถุเราไม่มีนะ เราก็ <coughs> เราทำไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะเราจะไปคิดมันต้องมีของแล้วมันคิดได้
อืม
เนี่ยทุกอย่างเนี่ยพอได้ของมาเอ้ยอารมณ์แบบบ้านเก่าเอ้ยเห็นไหม
ครับ ครับ
นะเนี่ยดูเห็นไหมทุกอย่างก็มันไปตามอารมณ์นั้นเนี่ยเราจะทำอะไรให้มันเป็นอารมณ์แบบไหนหรือต้องการจะทำให้มันเป็นแบบไหน
โอ้โห ครับ
เห็นไหมเราก็ตกแต่งเข้าไป
อืม
เนี่ย
แหมมันเหมือนมีบ้านอยู่ข้างในมีคนมาโผล่หน้าต่างอ่ะโอ้โหอารมณ์แบบ
ใช่ใช่อ้าวนี่อารมณ์แบบตลกก็มี
เออ
ถ้าคนบอกว่าสาวไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวนะเปิดมาแม่งตกใจเลย
เออ
นะ
เออ
เห็นไหมมันตกใจเลยล่ะ
แหม
แต่ก่อนมันมีตัวหนังสือเขียนไว้
เออครับผม
หน้าต่างคนสวย
โอ
ถ้าคนสวย้ก็ถ้าเห็นว่าคำว่าคนสวยมันก็จะมาเปิดอ้าว
เออ
ได้แต่งตัวแล้วเห็นไหม
เออ
เนี่ยครับ
แหมมีกิมมิกมีมุกมีความซ่อนอยู่
ครับ ก็เวลาจะร้องเพลงก็จออยู่โน่น
ใช่
จออยู่โน่นจอฝั่งตรงโน้น
อ๋อ มันเป็นโปรเจคเตอร์โอเคโอ้โห
ได้ มีจอ ตรงนี้ก็นี่มีเครื่องดนตรีมีอะไรก็นี่เล่นอยู่ตรงนี้เลยอ่านจอโน่น
อืม อืม แหม safe house ดีๆนี่เองเนี่ย
ครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นห้องประชุมนะ
ครับ
แต่นี่ว่าเวลาลูกค้ามาอยากจะใช้อยากจะร้องเพลงโอเคมาเป็นหมู่คณะ
อืม
แถมแจกจ่ายกันปะ
ครับ
เพราะเราไม่ได้ไปลงทุนอะไรเยอะนี่ก็เป็นบ้านเรือนหอเก่าผม
อ๋อ
ยกสูงขึ้นมาเอาใต้ถุนบ้านเอาใต้ถุนบ้านทำห้องประชุมเล่นๆเล็กๆเรือนหอผ้มข้างบนเนี่ย
ฮะ โอ โอ้
ผมมีเรือนหอตั้งแต่ปีพ.ศ.
ครับ
20นะแล้ว
อืมผมยังไม่เกิดเลย
อันนี้ก็พอเวลาทำรีสอร์ทก็ยกบ้านขึ้นมาเลย
ครับ
แต่ก่อนในบ้าน บนบ้านอยู่ตรงนี้พื้นนะ
อืม ครับครับพื้นบ้าน
พอยกมาแล้วก็ทำข้างล่างให้ดีใต้ถุนบ้านเขาเรียกใต้ถุนบ้าน
อ่าฮะอ่าฮะครับผมครับผม
ทำก็ดีก็โอเคไว้แถมแขกมั่งอะไรมั่งเวลา
อืม
จะไปห้องน้ำมีครบเรียบร้อยเนี่ย
อืม
อันนี้ก็มีอีกอารมณ์หนึ่ง
<laughs> เหมือนอีก เหมือนมาผับบาร์หรือแบบว่า
นี่มี อ่าใช่ใช่ใช่เนี่ย
เอ อ มาร้องนักร้องค่ะ
อ่า เนี่ย
รอนักร้องเข้าห้องน้ำ
เออ เนี่ย
<laughs> โอ้โห
นี่
ป้า
ห้องน้ำเห็นไหม
โอ้ย
เนี่ย เห็นไหมกระจกบานใหญ่ๆห้องน้ำเออ
อืม